จังไหนเพราะว่าคนทำบาปทำกรรมนี่ ก่อนป่วยหนักนี่ก่อนสิตาย พระเจ้าปายาสี ไปถามเด้ ไปถามไปบอกว่า เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ ลูกเมียเจ้าอยู่นี่ คอยสิเลี้ยงคอยสิเบิ่งอย่างดี แต่ว่าคันเจ้าไปตกนรกแล้ว ให้กลับมาบอกคอยในเด้อว่าซั่นพระเจ้าปายาสีว่าเด้อ คันเจ้านี่เจ้าบ่เคยเฮ็ดบุญจักเทื่อมีแต่ทำบาปทำกรรมมีแต่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ผิดศีลผิดธรรมอยู่นี่ ตายไปไปตกนรกนี่สมณะพราหมณ์ทั้งหลายสอนว่าพวกทำบาปทำกรรมไปตกนรกกันเจ้าไปตกนรกกลับมาบอกคอยในเด้อว่าซั่น ผู้ใดไปก็มิดจัดเราว่า บ่เคยมาบอกจักเทื่อ ก็เลยบ่เชื่อ กุมารกัสสปะก็เลยมหาบพิตรว่าซั่นว่าการที่พระองค์นี่ พระเจ้า พระกุมารกัสสปะก็ยกตัวอย่างการที่พระองค์จับนักโทษได้นักโทษประหารผู้หนึ่งเนี่ย จับมาแล้วก็โกนผม มัดศอก ใส่คือใส่ผ้าใส่รถแห่อ้อมเมืองนี่ ให้เพชฌฆาตนี่เอาไปประหารไปที่ลานประหารจะไปตัดคอ บาดนี้นักโทษคนนั้น ก็บอกว่า ขอสะกอนได้บ่ เว้ากับนายเพชฌฆาตขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยกลับไปบ้าน ไปบอกลูกบอกเมียสั่งพี่สั่งน้องนี่ พระองค์จะอนุญาตให้อยู่บ่เพชฌฆาตจะอนุญาตให้อยู่ พระเจ้าพญาศรีก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้แล้ว คันปล่อยมันไปมันก็หนีไปเท่านั้นน่ะ ฉันใดก็เหมือนกัน เมื่อคนที่ตกนรกไปนี่นายนิรยาบาลเขาเอาไปลงโทษนี่ เอาไปลงโทษไปใส่เบนใส่กรรมอยู่ในนรกนี่ก็ไม่อนุญาต นี่ คืออยู่ว่าซั่นว่า แต่หากบ่เชื่อเขาว่า บ่เชื่อ บ่เชื่อจังได๋นี่เราก็ทดลองอีกทดลองว่าจังไดคนที่ญาติมิตรนี่ของข้าพระเจ้านี่พระเจ้าไป คนที่ทำบุญเข้าวัดเข้าว่านี่ บุญย่ำเช้าตักบาตรจังหันกลางวันเพ็ญค่อยค่ำวัด เขาย่ำค่ำเขาวัดฟังธรรมเฮ็ดแต่บุญ ตลอดนี่เวลาคนสิตายบัดนี้ เวลาใกล้สิตาย ข้าพเจ้านี่ก็ให้ทดลอง เพิ่นพระเจ้าภาษีก็ไปบอกมาทดลองไปบอกว่า กันเจ้าไปขึ้นสวรรค์แล้ว ตายไปขึ้นสวรรค์กลับมาบอกข่อยในเด้อว่าซั่นว่าลูกเมียอยู่ทางนี้บ่ต้องห่วงดอกว่าซั่น พระเจ้าปายาสีว่าเด้ พอแต่ตายไปแล้ว มีจัก มาบอกอยู่บ่แม่ มีผู้มาบอกอยู่ บ่มิดเนาะ พระกุมารกัสสปะก็เลยว่าบ่หาบ่ผิดว่าซั่นว่าธรรมดา มนุษย์นี่ เหมือนกับลักษณะว่า สัตว์ผู้ไปเกิดไปอุบัติขึ้นในสวรรค์นี่เหมือนกับคนที่ ขึ้นจากคือตกหลุมคูด หลุมคูดรู้จักบ่คูด หลุมขี้นะ มิดลงไปในหลุมพุ่น บัดนี้ก็มีคนไปซอยเอาขึ้นมามาขัดมาล้างอาบน้ำสรง ทาเครื่องหอมใส่เครื่องสุดบักอย่างงาม ใส่เครื่องสุดแต่งกายบักอย่างงาม บัดนี้ถามว่า เจ้าสิลงไป หลุมอีกอยู่บ่ ฮะ เขา บ่มีผู้ใดสิไป พระ กุมารกัสสปะก็อุปมาให้พระเจ้าปายาสีเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งว่าซั่นว่า อีกอย่างหนึ่งว่าจังใดวะติ ว่า วันเวลานี่สมมุติว่าหนึ่งวัน ของ สวรรค์ชั้นจาตุมเท่ากับ100วันของโลกมนุษย์ บัดนี้คันคนที่ไป อยู่เกิดในสวรรค์แล้ว เหมือนกับคนที่ไปเสวย วิบากผลคือความสุขอยู่ คันที่มาบอก พระเจ้าปายาสีนี่คือหนึ่งวันเท่ากับ100 ปีบัดนี้คันสิว่าโอ้ยสบายแล้วเศร้ามีแห้งจักมือสองมือกลับมาว่าซั่นว่า พระเจ้าปายาสีนี่นะพระกุมารกัสสปะก็เลยถามพระเจ้าปายาสีว่าเจ้าสิอยู่ฮอด200 300ปีอยู่บ่ ก็บ่ฮอดปานนั้นดอกเนาะ100ปีก็จังยากเนี่ยเป็นข้อหักล้าง ปรับวาทะต่อกัน คืออยู่ว่าซั่นว่า แต่ว่าก็บ่เชื่อเราว่า เชื่อยากอยู่แล้วเนาะคนทิฏฐิจังซี่ บัดนี้พระกุมารกัสสปะพระเจ้าปายาสีก็ว่าโอ้ยเจ้าเอาอีหยังมาว่าว่าซั่นว่า ว่าหนึ่งวันเท่ากับ100ปีของโลกมนุษย์นี่ พระกุมารกัสสปะก็เลยเทียบว่ามีบุรุษตาบอด มาตั้งแต่กำเนิด บ่เห็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวบ่เห็นพระอาทิตย์บ่เห็นพระจันทร์ แต่บุคคลตาบอดนั้นปฏิเสธ ว่าสีเหลืองสีแดงสีเขียวบ่มีพระอาทิตย์พระอาจารย์บ่มี มันมี เป็นไปได้อยู่บ่ คุณตา สีเหลืองสีแดงมีไหม มีพระอาทิตย์พระอาจารย์มีแต่คนตาบอดแต่กำเนิดเห็นบ่บัดนี้ บ่เห็นแม่นบ่ บ่เห็นบ่ฮู้เนี่ย พระกุมารกัสสปะว่าบ่หาบ่ผิด ผู้ที่บวช ผู้ที่ปฏิบัติธรรมผู้เพิ่นได้ฌานได้สมาบัติเนาะได้